กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ณประเทศซูดาน ด้วยความเข้มแข็ง และมุ่งมั่นที่จะนำสันติสุขมาสู่ผืนแผ่นดินแห่งนี้ ภารกิจสำคัญ สาม ประการที่เน้นย้ำบทบาทหน้าที่ของทหารไทยคืออะไร เราจะไปติดตามกันครับ
รัฐบาลไทยโดยมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติการจัดกำลังหนึ่งกองพันทหารราบผสมแก่ภารกิจยูนามิดตามที่สหประชาชาติร้องขอกรณีความขัดแย้งในดาฟูประเทศซูดานในนามกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูมีพันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสามปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูตั้งฐานปฏิบัติการณเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองร้อยทหารราบราวันดา เมื่อกำลังพลเดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจณประเทศซูดานครบ แปดร้อยสิบสอง นายกองร้อยทหารราบราวันดาได้ส่งมอบฐานปฏิบัติการมุกจ้าและพื้นที่ปฏิบัติการให้กับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูพร้อมกับการปฏิบัติภารกิจต่างๆก็เริ่มขึ้นทันที บทบาทและหน้าที่ของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูตามที่ยูนามิดมอบสามประการคือ หนึ่ง การพิทักษ์ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพลเรือนด้วยการปฏิบัติการปกป้องและให้การคุ้มครองพลเรือน สอง การให้การสนับสนุนแก่เจ้าที่องค์การสหประชาชาติและองค์กรมนุษยชนต่างๆในการปฏิบัติงาน สาม สนับสนุนการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพดาฟูรวมทั้งข้อตกลงใดๆที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งการปฏิบัติภารกิจเริ่มแรกควบคู่กับการสถาปนาที่ตั้งที่มั่นแข็งแรงโดยกองร้อยทหารช่าง การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะจะต้องเฝ้าระวังการตรวจสอบข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธต่างๆในพื้นที่ที่คอยเฝ้าตรวจสอบความเคลื่อนไหวและพร้อมที่จะทดสอบขีดความสามารถและสร้างสถานการณ์ต่อกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู และต้องจัดกำลังพลออกคุ้มครองประชาชนประกันเสรีภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สหประชาชาติและองค์กรต่างๆควบคู่กับการลาดตระเวนพื้นที่ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยภูมิประเทศที่กันดารอากาศร้อนฝุ่นและขาดแคลนน้ำ ประกอบกับจะต้องสร้างความเข้าใจและสร้างมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำและประชาชนในพื้นที่เพื่อให้เข้าใจในภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือสนับสนุนอันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองทัพไทยในนามกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหานถ่ายภาพจ่าสิบเอกคทามาอุดมรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน